รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะพบกันวันนี้นะคะก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า ของรายการแล้วค่ะแน่นอนว่าหน้าที่ของรายการของเรานั้นเรายังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆรวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมที่น่าสนใจวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันค่ะท่านผู้ชมรับชมได้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดป่าโพธิแสงธรรม ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี เชื่อกันว่าเป็นวังพญานาคอีกแห่งหนึ่ง เป็นวัดเก่าแก่ ดูหลักฐานอุโบสถเก่าแก่ที่สร้างด้วยหินศิลาแลง ในยุคทวารวดี อายุราว เก้าร้อย ปี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ได้ธุดงค์ปักกรดเพื่อปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้ และได้ตั้งชื่อว่าวัดป่าโพธิแสงธรรม เพราะท่านเห็นว่าวัดนี้เป็นวัดป่าตั้งอยู่ใกล้ห้วยแสง และมีต้นโพเก่าแก่อยู่ภายในวัด ปัจจุบันเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติธรรมที่มีผู้นิยมมาปฏิบัติธรรมกันเป็นจำนวนมาก รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนั้น เราเข้าไปกราบนมัสการ พระแสงมณี กิติปัญโย หรือปู่แสงมณี เจ้าอาวาสวัดป่าโพธิแสงธรรม พร้อมรับฟังธรรมะและเรื่องราวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เป็นวัดป่า ตั้งอยู่ในป่า เป็นอำเภอชนบท อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี แต่หลวงพ่อก็อยู่นี่ก็ไม่นานหรอก สิบกว่าปี ก็เป็นยี่สิบปีร่วมมาปีนี้แล้ว วัดก็ไม่ได้สร้างหรอก คือให้พระพุทธศาสนาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ป่าโพแสงธรรม ทุกวันนี้ คนเข้าวัด ก็ต้องวัดใจตนเองนั่นแหละ หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถ้าเข้าวัดก็ต้องมาดูวัด วัดใจตนเอง รู้จักธรรมะพระวินัยเข้าใจข้อวัดปฏิบัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาบางทีมาวัด ก็อยากได้โน่นได้นี่ อยากได้อะไร อยากได้ความสุข ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ วัดเราในส่วนมากแล้วบุญ แถวบ้านเรานี่จะเป็นบุญคุ้มข้าว และเรียกกันว่าบุญคุณลาน เป็นบุญประเพณีบุญประทายข้าวเปลือก เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติมานั่นแหละ ครั้งพุทธกาล พูดง่ายๆกับพระพุทธเจ้าก็ เคยบอกว่าบุญคุณลานนี่ไม่ได้ผิดอะไร เมื่อทำขึ้นมา ทำขึ้นมาก็คือหนึ่งสถานที่ประกอบก็คือวัด ส่วนมากแล้วทำวัดเมื่อก่อนไม่มีปัจจัย ไม่มีปัจจัยไม่มีอะไรมีแต่แรง ที่นี่ข้าวคุณลานในเมื่อเวลาชาวนาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็เอามาทำ มาทำบุญ คือเอามากรองกองไว้เรียกว่าบุญคุณลาน เสร็จแล้วก็จะถวาย เมื่อถวายเสร็จแล้วนี่ เวลาช่างมาทำงาน หรือว่าคน ไปมาทั่วไปเนี่ยมาทำโบสถ์วิหารลานเจดีย์ขุดน้ำบ่อก่อศาลาอยู่ตรงนี้ ก็จะเอาข้าวนี่แหละ เป็นสิ่งแรก เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีตลาดลาดลีไม่มีอะไรเลย ก็เอาข้าวนี่แหละมาหุงต้มสู่กันกิน ตามภาษา ตามภาษาประเพณีบ้านเรา ที่เรียกว่าบุญคุณลาน ถ้าใครอยากจะมาก็วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ วัดป่าโพธิแสงธรรม เป็นงาน มีบวชชีพราหมณ์หรือว่าปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ในสถานที่แห่งนี้ เรามาสร้างไว้ สร้างบุญร่วมกัน เรื่องเงินทองเข้าของสิ่งของต่างๆเป็นของนอกกาย แต่ถ้าเราบริจาคทานเราก็ได้บุญทั้งนั้นแหละ ส่วนพระนี่ไม่มี ข้าวเส้นหัก ผักเส้นหนึ่งก็ไม่มี มีแต่บาทเดียว ก็บอกบุญญาติโยมก็เหมือนพระพุทธเจ้าบอกบุญนั่นแหละ ว่าให้สร้างเองทำเอง อยู่เองกินเอง พูดง่ายๆคือปัจจตัง รู้ธรรมเห็นธรรมปฏิบัติเองนั่นแหละอยู่ในใจ เอาเอาท่านี้ก่อนก็ได้นะเอารับพรยะถาวาริวหาปุราบาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังเกปะเมวะสมิจตุสะเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณีโชติ ละโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังสัพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้ค่ะ ซึ่งเราเดินทางมาที่จังหวัดลำปาง ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นคงเป็นภาพประทับใจสำหรับการได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันนะคะ หากท่านผู้ชมอยากจะติดตามรับชมรายการย้อนหลังเข้าไปที่ YouTube นะคะ หรือว่ารับชมได้ผ่านทาง Facebook ที่เราขึ้นไว้ด้วย รวมไปจนถึงเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆด้วยนะคะ สิบห้า ปีแล้วค่ะ เรายังคงจะทำหน้าที่ของเราแบบนี้ตลอดไป วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ